ก๋านออกก๋ำลังก๋ายนะ มันก็จะมีอยู่ด้วยกั๋นอยู่สามแบบ ก็คือออกก๋ำลังก๋ายเพื่อกระตุ้นความแข็งแรงของหัวใจ๋ ปอด แล้วก็หลอดเลือดของเฮานะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นก๋านออกก๋ำลังก๋ายตี้เป๋นแบบต่อเนื่อง เป๋นจังหวะซ้ำๆ เขาฮ้องว่าออกก๋ำลังก๋ายแบบแอโรบิก มันก็จะแบ่งเป๋น อย่างเช่น เดินจ๊าๆ ตี้ว่าเฮาทำทุกๆ เจ๊า หลังจากตี้ว่าเฮาตื่นนอนมาเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ถ้าเป๋นระดับตี้ว่าหนักหน้อยก็คือไปวิ่ง ไปว่ายน้ำ ไปกระโดดเจื้อก อันนี้มันก็บ่แนะนำหื้อผู้สูงวัยอายุมากกว่า 65 ปี๋ในก๋านออกก๋ำลังก๋ายประเภทนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดก๋านกระทบกระแทกของกระดูก จากตี้ว่าจะได้ฮับประโยชน์จากก๋านออกก๋ำลังก๋ายก็บ่เมี้ย ไปฮับโต้ษจากก๋านออกก๋ำลังก๋ายแตนนะเจ้า เพราะว่ามันอาจจะมีก๋านปวดต๋ามข้อได้เนาะ อันตี้สองก็คือเป๋นก๋านออกก๋ำลังก๋ายเพื่อความแข็งแรงทนทานของกล้ามเนื้อ จะเป๋นก๋านออกก๋ำลังก๋ายตี้เน้นก๋านใจ๊กล้ามเนื้อนะเจ้า เพื่อกระตุ้นก๋านทำงานของกล้ามเนื้อ เช่น ยกน้ำหนัก ยกเวทเนี่ย อย่างนี้ อันนี้คือเขาในเด็กละอ่อนตี้ว่าเขาไปโรงยิมอะ อันตี้สามก็คือว่าเป๋นก๋านออกก๋ำลังก๋ายเพื่อความยืดหยุ่น อันนี้เป๋นก๋านยืดหยุ่นกล้ามเนื้อแบบทิ้งค้างไว้ประมาณ 10 ถึง 30 นาที ก็อย่างเช่น ไอ้หมู่เยียะโยคะนี่แน่ หรือว่าตี้เปิ้นบอกว่า
โยคะ
ทำท่าบริหารอันนั้นอันนี้แน่ แล้วก็ค้างไว้สักกำนึ่งประมาณ 10 ถึง 30 วินาที อู้ง่ายๆ ก็คือนับ 1 ถึง 10 อะเนาะ
นับ 1 ถึง 10 เนาะ
ใช่ๆ